สวัสดีครับมาพบกันกับ episode ที่หกนะครับตอนที่หนึ่งนะครับเราฟัง intro ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราเอาตอนที่หนึ่งมาก่อนเลยลัคนาสิงห์นะครับผมสีแดงแรงฤทธิ์เนาะเราก็ใช้สีตาม ดาวเกษตรบดีของเขาก็แล้วกันนะครับดาวตามเรือนเกษตรบดีของเขาว่าช่วงนี้เขาก็ดาวอาทิตย์เป็นสีแดงอ่านะวันนั้นสวยงามนะครับขอบคุณรูป ที่ไปเอามา retouch แล้วกันเพราะว่าไม่รู้จะเอาที่ไหนมา retouch นะก็เอารูปจากทาง ทั่วๆไปเนี่ยนะครับถ้าไปเป็นอะไรของใครก็ขออนุญาตนะครับไม่ได้ทำในเรื่องของการค้านะครับผมลัคนาสิงห์นะครับสิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบหกกรกฎาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลัคนาสิงห์จะมีอะไรให้คุณได้ดูกันบ้างนะไปดูกันอย่างละเอียดเลยเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองเฟสที่สามเฟสที่สี่และเฟสที่ห้านะครับลัคนาสิงห์เราตั้งลัคนาลงไปแบบนี้นะครับเราก็จะได้ว่า ดาวอาทิตย์ครับผมในเฟสที่หนึ่ง สิบห้ามิถุนาจนถึงประมาณสิบหกกรกฎาคมเลยยาวๆไปเลยเป็นอาทิตย์ราชาโชคอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลเพราะฉะนั้น ถือว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคน ลัคนาสิงห์นะสิงโตเนี่ยสีแดงมาจากเจ้าเรือนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสีของคุณก็ต้องแดงสดใส ล่าเริง แสงแบบอืม แดงแป๊ดจะถูกแต่แดงแล้วจะถูกจะแพงขอให้แดงเขาว่าดาวอาทิตย์เป็นลาภะลาภผลนะครับลาภในเรื่องของการงานลาภในเรื่องของความรับผิดชอบลาภในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่เนาะอาจมีเกณฑ์ที่จะได้ แต่งตั้งได้ไหมได้เพราะคุณดูนึงดูนี้สิหนึ่งสี่หกการทำสัญญาข้อตกลงอยู่นี่หมดเลยนะครับเพราะนั้น ต้องรีบนะ ต้องรีบนะก่อนที่สี่กับหกมันจะย้ายออกไปนะครับก่อนที่สี่กับหกมันจะย้ายออกไปดูซิเราจะได้ตำแหน่งการงานไหมคนลัคนาสิงห์นะครับดาวอาทิตย์ย้ายมาทั้งเดือนแต่ว่ามันมีสี่กับหกอยู่ด้วยนะครับแล้วสี่กับหกมันจะย้ายออกช่วงประมาณยี่สิบเจ็ดมิถุนาสี่จะย้ายออกดวงแรกดวงดวงแรกก่อนนะครับเพราะนั้นการครบเซตของมันหนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่แปลว่าการทำสัญญาข้อตกลงนะครับหนึ่ง หกแปลว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเชื่อคนง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะคอยตามกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับอ่ะเนาะหนึ่งสี่หกสี่หกคือใจเย็นหนึ่งสี่หกการทำสัญญาข้อตกลงเรื่องของการ เงินเรื่องของความรักตกอยู่ในเรือนลาภะแล้วคุณคิดว่าคุณจะไม่ได้ตำแหน่งหรอ ใช่ป่ะแล้วพฤหัสเองยังเป็นกัมมะของคุณนะครับเป็นกัมมะแล้วพฤหัสอยู่ตรงไหนอ่าพฤหัสนวางของเขา ในเดือนนี้นวางของพฤหัสเขาจะอยู่ที่นวางที่เท่าไหร่บ้างอ่าใครรู้บ้างเอ่ยนี่ดูเลขห้าตรงนี้เลขห้าตรงนี้เลขห้าตรงนี้เขาจะอยู่ในนวางที่สี่ถึงหกนะครับพฤหัสตึ๊กตึ๊กนวางที่หนึ่งนวางที่สองนวางที่สาม สี่ถึงหกเพราะนั้นเขาจะอยู่ตรงนี้กันนะครับเพราะอยู่ตรงนี้มันอยู่เรือนอะไร พฤหัสเป็นกัมมะกัมมะคือการงานผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเรื่องการงานแล้วเป็นสุภะเป็นกัมมะเป็นลาภะ รอดไหมล่ะเออนะตีความแบบนี้โอเคไหมดูช่องนี้ดูให้เป็นนะครับไม่ยากนะครับเรามีนวางใส่เข้ามาด้วยนะดาวพฤหัสตัวมันเองอยู่ในกัมมะคือการงานผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือการเรียนรู้เนาะเรื่องของสุขภาพเรื่องของผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเรานะครับเป็นพฤหัสแล้วพฤหัสมีนวางในช่วงนี้อยู่ที่สี่ ห้า หก สี่ ห้า หกคือสุภะกัมมะลาภะกัมมะสุภะกัมมะกัมมะกัมมะลาภะตีความเป็นไหมอ่านะว่ามันถือว่าการงานของเราในช่วงที่มันอยู่ในนวางที่สี่มันก็จะนำมาพึ่งความสุขความสุขความเจริญ กัมมะกัมมะก็ต้องทำงานไปกัมมะลาภะแล้วทำงานแล้วก็เกิดการสำลิดผลขึ้นในช่วงของที่มันอยู่ในช่วงที่ หกนี่นะประมาณนี้เพราะนั้น ถามว่ามันมีเกณฑ์ได้งานไหมอะได้อยู่นะได้การสถาปนาการเลื่อนตำแหน่งได้อยู่นะเพราะพฤหัสดีพฤหัสดีดวงเดียว ดูดวงดวงอื่นไหมอ่ะ เขาว่ามีหนึ่งห้าเจ็ดไหมเออศักดินาหน้าที่การงานอ่ะดูเจ็ดครับเจ็ดอยู่เรื่องของปัตตนิแปลว่าคุณเองอาจจะแบบมีความเหน็ดเหนื่อยกับคู่ครองหุ้นส่วนแต่คุณเองก็อาจจะแบบ ไม่ค่อย แบบว่าอาจจะหวาดระแวงได้ไหมใช่ไหมครับหรือว่าเราเองอาจจะแบบ เฮ้ยเป็นระเบียบเนาะอะไรแบบนี้แล้วเจ็ดอยู่ไหนเจ็ดอยู่มรณะอ่าแสดงว่าช่วงนี้อาจจะแบบว่าปล่อยๆนิดนึงปล่อยๆคู่ครองและหุ้นส่วนนิดนึงจากเจ็ดเนี่ยเชื่อไม่ได้ไม่ค่อยไว้ใจใช่ป่ะย้ายมาอยู่เรือนมรณะละอ่ะอาจจะแปลว่า ไม่ค่อยไปใส่ใจอะไรเขามากมายนะครับหรือหรือถ้าตีความแย่ๆเสาเป็นปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนไปมรณะแปลว่าอืม แปลว่าไม่เหนื่อยกับเขาแต่ก็ไม่อะไรกับเขาเหมือนกันนะเออนะครับเพราะเจ็ดมันคือเหมือนกับการที่แบบดูแลด้วยอ่ะเนาะดูการแบบสอดส่องอะไรเงี้ยแล้วเจ็ดมันเหมือนเป็นความรับผิดชอบเป็นนักเลงใช่ป่ะอยู่ในเรือนปัตตนิแต่ไปเป็นมรณะซะแปลว่าเราไม่ได้ยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอันนั้นถือว่าดีนะแต่การไม่ได้ยุ่งวุ่นวายอะไรบางทีมันก็ลอดหูลอดตาไปหนา อ่านะเจ็ดถ้าแปลว่าแม่ ถ้าเจ็ดแปลว่าแม่ดาวเสาร์แปลว่าแม่แม่ไปตกมรณะต้องทำยังไงครับดูแลสุขภาพของแม่ดูแลสุขภาพเรื่องกระดูก นะครับเส้นเอ็นนะครับถือว่าเสาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในนวางของเขานะตัวเขาเองอ่ะดีอยู่ในปัตตานีแต่พอมาเป็นนวางปุ๊บมันกลายเป็นไปยุ่งรุ่นวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอ่ะประมาณนั้นราหูล่ะราหูตกอยู่ในมรณะราหูคือความมัวเมาลุ่มหลงถูกไหมครับราหูมีนวางอยู่ที่นวางที่เท่าไหร่ครับราหูมีนวางอยู่ที่นวางที่หกและห้ามันจะวิ่งมาทางนี้หกและห้ามันก็จะมาตรงเนี้ยหกอ่าแล้วก็วิ่งมาห้านี่หก ห้าก็จะอยู่แถวนี้จุดเปลี่ยนมันจะอยู่ที่เฟสสองนะครับเพราะนั้นราหูเป็นมรณะนั่นหมายความว่าไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงอ่าในเรื่องใดในเรื่องปุตตะในเรื่องพันธุสิ่งที่ขวนขวายในเรื่องที่จะเข้ามาแปลว่าไม่เอาอะไรเลยอืมไม่เอาอะไรเลยไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรเลยกับ อันที่แปลว่าเสียนั่นคือราหูคือโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับโรคที่ไม่รู้โรคกลางคืนโรคดำๆโรคสายมูหรือ การเดินทางการเคลื่อนที่ตกมรณะหมดเลยมรณะอะไรมรณะปุตตะพันธุมันตีความแย่นะ อ่าเพราะว่าราหูเป็นราหูหรือดาวทุกดวงก็มีสองด้านก็เป็นด้านดีหมดพอราหูแปลว่าเรื่องของการเดินทางราหูไปตกมรณะแปลว่ารถของคุณมีปัญหาซื้อรถไม่ได้ในปีนี้หรือรถของคุณเดี๋ยวติดติดดับดับอ่ะสร้างปัญหาให้ตัวคุณถูกไหมครับแล้วมาเข้าปุตตะและพันธุมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับลองดูคนลัคนาราศีสิงห์เนาะลัคนาสิงห์ว่าในเดือนนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ไหมอ่านะลองดูนะราหูเป็นมรณะย้ายเข้าปุตตะพันธุราหูเป็นเรื่องโรคตัดโรคแปลกๆดูซิว่าคนลัคนาสิงห์จะมีโรคแปลกๆเกิดขึ้นไหมนะครับเพราะฉะนั้นมีการทำนายเสากับราหูที่ไม่ดีนะครับมฤตยูอยู่ในเรือนของกัมมะเขายังอยู่ในนวางที่สามเขาก็ไปอยู่ในเรือนมรณะเหมือนกันกัมมะมรณะตายแล้ว ยังไงดีเนี่ยกัมมะก็คือการทำงานแบบว่าแบบว่าใหญ่ๆเนาะมนุษย์ยูอาจจะแบบทำงานแบบว่า เกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆต่างประเทศไปตกมรณะอาจจะแบบว่า อืมไม่ค่อยได้เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือ มนุษย์ยูเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายอยู่แล้วตกกัมมะแล้วมามรณะ ก็เลยต้องบอกว่าคนลัคนาราศีสิงห์ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพของตัวคุณและของผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ ห้าเจ็ดศูนย์มันก็โยกโยกหากันอยู่นะช่วงนี้มันก็ยังมีสามเจ็ดเก้าอยู่ด้วยกันด้วยนะครับเพราะนั้นก็ ควรจะระวังนะครับควรจะระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคุณแม่ผู้หญิงในบ้านและก็ตัวคุณเองนะครับอันนี้คือข้อควรระวังของลัคนาสิงห์ส่วนในเรื่องของการงานถือว่าดีการเงินถือว่าดีความรักถือว่าดีนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ดาวอังคารอยู่ในเรื่องของสุภาพเนาะความกล้าความขยันไม่มีอะไรนะครับนี่ก็คือดาวทั้งหมดในช่วงของเฟสที่หนึ่ง นะครับพอเข้าใจนะว่าเราจะเน้นในเรื่องอะไรบ้างนะครับพอไปในเฟสที่สองนั่นคือดาวเกตย้ายดาวเกตย้ายย้ายไปไหนครับย้ายก็มาตกอยู่ในเรือนของอลินะครับผมย้ายมาตกอยู่ในเรือนของอลิอ่า งั้นแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่ามันอาจจะมีอุปสรรคที่เราไม่ได้คาดคิดที่จะเกิดขึ้นบางทีน้ำหยดเล็กๆมันก็จะกลายเป็นปัญหากับเราได้นะครับหรือเกตเนี่ยเขาบอกว่าเกตตกอริเนี่ยศัตรูฆ่าเราไม่ตายอืมเพราะว่าเกตมันเป็นดาวบุญถึงมีศัตรูแต่ศัตรูก็ทำอันตรายเราไม่ได้อันนี้ตามตำรา แต่อย่าทะนงตัวว่าตัวเองมีพระรอดมีพระกระโดดกำแพงแล้ววิ่งไปกระชนกำแพงตายนะอืม โอเคป่ะพูดอย่างนี้หมายความว่าเรารู้ว่าเฮ้ยเกตอ่ะมันช่วยเนาะเกตบอกว่า มีศัตรูแต่ศัตรูทำอันตรายเราไม่ได้แต่ก็อย่าไปท้าทายโอเคป่ะนะประมาณนั้นเพราะนั้นอาจจะมีเรื่องอุปสรรคที่เกิดขึ้นมาแบบปุ๊บปั๊บอุปสรรคเรื่องอะไรอุปสรรคเรื่องรถยนต์นั่นแหละอ่ะราหูไงมันโยกเข้าไปหาราหูนะมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคเรื่องรถยนต์แล้วมันมีมฤตยูมีใจมีเจ็ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดเนาะชีวิตเราสุขภาพเรานะครับแล้วก็ไปในช่วงที่สามช่วงที่สามเองเนี่ยเราบอกว่าดาวอะไรย้ายครับดาวพุธย้ายมนนานสองเดือนย้ายไปที่ไหนที่วินาศ เนาะจากเนี่ยเริ่มวินาศละการเจรจาไม่ได้ละการค้าขายไม่ได้ละนะครับประมาณนี้เจรจาค้าขายพุธมนไม่ได้ก็ต้องเจรจาค้าขายพุธใหม่ โอเคป่ะเข้าใจป่ะพุธมันมนแปลว่าพุธเก่าของเก่าๆขายไม่ได้เพราะนั้นเราต้องขายของใหม่ๆแทนอ่า new entry มาเลยประมาณนั้นนะครับแล้วอย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมติว่ามันมีเกณฑ์การทำสัญญาข้อตกลงกัน เนี่ยยี่สิบเจ็ดมิถุนาเนี่ยดาวพุธมันเริ่มย้ายมาวินาศละ พอมันย้ายมาวินาศปุ๊บแปลว่า หนึ่งสี่หกมันไม่รวมกันแล้วนะ สี่คือการเจรจาการค้าขายการสื่อสารแล้วสี่ไปเจอกับเก้าตรงนี้อลิอีกนะครับเพราะฉะนั้นคำพูดบางที พูดไม่ได้แล้วยังเป็นอุปสรรคอีกต้องระวังนะครับช่วงช่วงประมาณนี้นะครับ การเจรจาค้าขายถ้าเราขาย ของเก่าไม่ได้ขายของใหม่ถ้าเราขายประเทศไม่ได้ขายนอกประเทศไปเพราะสี่เก้ามันอยู่อลิกับ วินาศะมันอยู่แดนไกลอืมนะครับไปต่อที่ช่วงที่สี่กันนั่นคือดาวศุกร์ราชาโชคโอ้ย ย้ายมาวินาศอีกแล้วอ่ะอืม อืมเนาะย้ายมาวินาศอีกแล้วอ่ะการเงินและความรักเมื่อกี้มันอยู่ลาภะดีๆย้ายมาวินาศแล้วเสียงสองเสียงสามต้องมาแล้วโอ้ย แย่นะเพราะนั้นก็ถือว่าตกลงว่า ตกลงบอกว่าราศีสิงห์ดีไม่ใช่เลยครับ อ๋อ ก็ดีแหละอืมต้นต้นมันก็ดีแหละอืมเนาะพอปลายปลายมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อืมเนาะ <laughs> นะช่วงแรกๆดีนะหนึ่งสี่หกดีดีเนาะพอพอพอดาวพุธมันเริ่มเริ่มย้ายมายี่สิบเจ็ดมิถุนาเริ่มมามวนอยู่ตรงนี้นานพูดก็ไม่ได้ดาวศุกร์การเงินความรักเป็นราชาโชคย้ายมาอีกเนาะเขาบอกว่าศุกร์ราชาโชคคืออะไรศุกร์ราชาโชคเป็นที่รักใคร่เป็นที่หมายปองเก่งในเรื่องของ ศิลปะเนาะศิลปะการบันเทิงนะครับแล้วดาวศุกร์เองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้มีเสน่ห์ใครเห็นใครชอบมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนาะ ตกวินาศอะ ระวังนิดนึงแล้วกันช่วยเหลือคนอื่นแล้วตัวเองลำบากนะครับตัวเองอาจจะไม่มีเสน่ห์ละช่วงนี้นะครับเพราะศุกร์ราชาโชคตกวินาศหมดเลยการเงินความรักต้องระวังนะครับเสร็จแล้วในช่วงต่อไปในช่วงสุดท้ายละเฟสที่ห้าดาวอังคารย้ายสิบสามกรกฎาคมเป็นปะและเป็นราชาโชคอีกเขาบอกปะนี่มันแบบว่าขยันเกินเหตุไปบางทีก็ถูกเบียดเบียนด้วยลูกน้องและบริวารนะครับส่วนอังคารราชาโชคนั้นบอกว่าตัวเองเนี่ยทำน้อยแต่ได้มากไม่จำเป็นต้องเหนื่อยมากแต่แบบว่าเฮ้ยงานดีอ่ะ เข้าใจป่ะครับคือเหนื่อยนิดเดียวแต่ได้งานเยอะอ่าเนาะประมาณนั้นมีวาสนาในเรื่องของเงินเงินทองทองอ่านะครับแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วยนะครับขยันขันแข็งเพราะอังคารเป็นเรื่องของความกล้าความขยันอยู่แล้วนะครับอังคารอยู่ในธาตุ ดินพฤษภวัวใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าทิฏฐิสูงเนาะไม่ง้อใครอยู่แล้วนะก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอ่าประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นอังคารย้ายเข้าที่ไหนจ๊ะเข้าที่กัมมะจ้ะเพราะนั้นมันก็บอกว่ายืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับกล้าและขยันไปสามอยู่กับห้าอยู่กับศูนย์ สามศูนย์แปลว่าทำเพื่อคนอื่นอาสาทำสามห้าแปลว่าผู้ใหญ่คอยสนับสนุนสามห้าศูนย์แปลว่าอาจจะทำในสิ่งที่ไม่ได้เรียนมาหรือทำในสิ่งที่เป็นเรื่องของการอาสาให้คนอื่นเขาแล้วก็มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเราด้วยนะครับถือว่าดาวอังคารย้ายจากสุภะคิดมากคิดเยอะย้ายมาอยู่ในกัมมะถือว่าดีนะครับถือว่าเป็นอังคารปะและราชาโชคที่ดีนะครับพอย้ายเข้ามาตรงนี้เจอใครอ่ะก็ไม่ไม่ไม่เจอใครละแล้วก็โยกกลับเข้ามาหาวินาศนะอาจจะแบบกล้าอาจจะขยันอาสาแต่ต้องระวังเงินในกระเป๋าตัวเองด้วยเพราะหกสี่มันตกอยู่ในเรือนวินาศนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ว <laughs> สรุปว่าดีไหมครับเออเนาะก็ดีอ่ะอืมดีช่วงแรกอืมนะดีช่วงแรกนะครับดีช่วงที่จริงๆถามว่าดีไหมก็คือดีในช่วงที่อาทิตย์ย้ายเข้ามาแหละเพราะอาทิตย์มันคือเมนหลักในการย้ายของดาวถูกไหมครับเมนหลักเขาย้ายเข้ามาที่ลาภะลาภผลได้ลาภในเรื่องของการงานเนาะมีดาวสี่ดาวหกรออยู่แล้วนะครับแต่พอผ่านไปปุ๊บอืมดาวเกตเริ่มย้ายถือว่าดาวเกตย้ายไม่ดีนะครับดาวพุธย้ายไม่ดีดาวศุกร์ย้ายไม่ดีนะครับมีดาวอังคารย้ายดีอยู่ เข้ามาตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็ใช้ดาวให้เป็นรู้จังหวะเวลานะครับที่นี่อยากบอกคุณแค่นี้ให้รู้จังหวะเวลาช่วงไหนตีกันช่วงไหนรักกันช่วงไหนใช้เงินช่วงไหนดึงอำนาจเนาะช่วงไหน เจรจาค้าขายช่วงไหนร้องขอนะครับเพราะฉะนั้น ประมาณนี้นะครับนี่คือลัคนาราศีสิงห์ลัคนาสิงห์สีแดงแรงฤทธิ์สวัสดีครับ